เพื่อนๆเคยเห็นสิ่งนี้กันไหมคะ นี่ก็คือปลายเล็บพลาสติกที่เราใช้ในการทำเล็บ French Nails หรือเล็บที่มีลักษณะปลายเล็บเป็นสีขาวค่ะ กล่องนี้เนี่ยก็จะมีปลายเล็บนะคะ มาด้วยกันหลายๆไซส์หลายๆขนาดค่ะ ก็จะสามารถเลือกให้เหมาะกับแต่ละเล็บของเราได้ค่ะ ลักษณะก็เป็นพลาสติกบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีด้ามจับที่เป็นรูปน่ารักน่ารักเป็นรูปดอกไม้นั่นเองนะคะ หน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าพลาสติกตัวนี้ทำมาจาก เอ บี เอส เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้เจ้าตัวปลายเล็บพลาสติกสีขาวนี้ทำเล็บได้อย่างไรค่ะ เมื่อเราเลือกขนาดของปลายเล็บพลาสติกที่เหมาะสมได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวค่ะ วันนี้กาวที่เราใช้เป็นของยี่ห้อ Tropical Shine เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออะไรที่เพื่อนๆมีก็ได้ค่ะ เราจะใช้กาวนะคะ ทาบางๆบริเวณด้านในปลายเล็บพลาสติกค่ะ ส่วนเล็บของเราในวันนี้นะคะ ได้ผ่านขั้นตอนของการเตรียมผิวหน้าเล็บเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะขอข้ามขั้นตอนนั้นไป มาดูที่การติดลงบนเล็บเลยนะคะเราจะกดปลายเล็บพลาสติกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นิ่งๆสักพักหนึ่งกาวก็จะแห้ง เล็บพลาสติกก็จะติดอยู่อย่างที่เห็นค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดส่วนเกินนั้นออกค่ะ สิ่งต่อมาที่เราจะใช้ก็คือ เบสโค้ท หรือว่ารองพื้นนั่นเองนะคะ ตัวที่เราใช้ในวันนี้เป็นของยี่ห้อ Gelish ค่ะ เราจะทาบางๆ ทาให้ทั่วเล็บเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปอบไฟ แอล อี ดี ใช้เวลาที่ หกสิบ วินาที เพื่อให้เบสโค้ทของเรานั้นเซ็ตตัวแล้วก็แห้งค่ะ ต่อมาเราจะใช้โพลีเจลในการต่อเล็บนะคะ ตัวที่เราใช้ในวันนี้เป็นของยี่ห้อ Major Digit ค่ะ แต่เพื่อนๆนั้นสามารถใช้ยี่ห้ออะไรที่เพื่อนๆมีก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราบีบลงบนฟอร์มของเราแล้วนะคะ เราก็จะใช้พู่กันที่เราจุ่มแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ค่อยๆกดโพลีเจลนั้นให้ได้รูปร่างตามที่เราต้องการค่ะ สาเหตุที่เรานั้นจุ่มพู่กันลงในแอลกอฮอล์ก่อน ก็เพื่อให้พู่กันนั้นไม่ติดกับโพลีเจล และก็สามารถเกลี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำมาวางที่เล็บค่ะ เริ่มจากการค่อยๆกดบริเวณโคนเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ฟองอากาศค่ะ กดเบาๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดันขึ้นไปบริเวณทางโคนเล็บ แต่เราจะไม่นำไปติดโคนเล็บซะทีเดียวนะคะ ทิ้งระยะห่างจากโคนเล็บนั้นเอาไว้สักนิดนึงค่ะ อย่างที่เห็นในวิดีโอค่ะ จากนั้นเราจะนำไปอบไฟ แอล อี ดี ใช้เวลาที่ หกสิบ วินาทีค่ะ เมื่อโพลีเจลของเรานั้นเซ็ตตัวแล้วก็แห้งแล้วเนี่ย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะแกะฟอร์มออก บิดสักนิดหน่อยก็จะหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงไนลอนนะคะ แต้มแอลกอฮอล์สักนิดนึง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดคราบเหนียวๆเอาออกให้หมดเลยค่ะ คราบเหนียวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาออกไม่หมดเนี่ย ก็จะไปเกาะติดอยู่ตามตะไบที่เพื่อนๆจะใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ในวิดีโอนั้นเราใช้ตะไบไฟฟ้า หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเครื่องเจียค่ะ เราใช้หัวตะไบที่เป็นเซรามิก มีความหยาบระดับปานกลาง ส่วนตัวแล้วเราใช้หัวนี้ในการตกแต่งรูปร่างโพลีเจลและก็เจลค่อนข้างใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ เมื่อเราได้รูปร่างตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะไบมือค่ะ ตัวนี้เราใช้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับร้อยแปดสิบ นั่นก็คือด้านหนึ่งจะเป็น หนึ่งร้อย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เราใช้ด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ในการเก็บรายละเอียดของเล็บค่ะ เราก็จะตะไบทั้งสองด้านของเล็บนะคะ รวมไปถึงบริเวณปลายเล็บด้วยค่ะ จากนั้นเราจะใช้แปรงไนลอนนะคะ แต้มแอลกอฮอล์สักนิดหนึ่ง ปัดทำความสะอาดเอาฝุ่นที่เกิดจากการตะไบออกให้หมดค่ะ อย่าลืมบริเวณใต้เล็บด้วยนะคะ อาจจะมีฝุ่นที่หลงเหลือค่ะ top coat หรือว่าเคลือบเงาที่เราใช้ในวันนี้เป็นของยี่ห้อเจลิชค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออะไรที่เพื่อนๆมีก็ได้ค่ะ เราจะทา top coat นะคะให้ทั่วเล็บเลยค่ะ ทาบางๆแล้วก็เก็บบริเวณปลายเล็บด้วยค่ะ จากนั้นจะนำไปอบไฟ แอล อี ดี ใช้เวลาที่ หกสิบ วินาทีก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ผิวหนังรอบๆเล็บนั้นดูค่อนข้างแห้งไปสักนิดนึงค่ะ เราใช้น้ำมันทาบริเวณรอบๆ แล้วก็ถูๆนวดๆเพื่อให้น้ำมันนั้นซึมลงผิวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือเล็บที่ได้จากการต่อเล็บโดยใช้ปลายพลาสติกค่ะ อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณมากที่รับชมในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วกลับมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ